อืมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะเอ
โอ้
ย
ย bye bye แล้วพี่น้อง
เออ bye bye ลุงป้า <laughs> เออสองมือเลย
นี่แหละกำลังใจ
อ่ะ
ไป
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 ไปเราก็ไปกันเดี๋ยวไม่ทันรถไป
ไปไปไปฮะ
ไปไปไป
เสียงมี
ไป
มีบุญมาค่อยมาเล่นกับมีบุญไปเร็ว
บุญ ฮะจ้า
เอ้ยร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปาก
ร้านเตี๋ยวจำพรปาก
โอ้โหรู้จักพูดอีกเนาะ
ไป
วันนี้ลุงป้าไปทำภารกิจนะคะ เอ๊ะวันนี้ทำไมไลฟ์สดไม่ขึ้นอืมทำไมวันนี้ไลฟ์สดไม่ขึ้น ยอดไม่ขึ้น เอ๊ะวันนี้ทำไมเราเราไลฟ์สดดูมันดู
มันลืมอะไรคะ
มันไม่ขึ้น เออป้าป้าป้าแม่พี่ไปเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
ไปแล้วค่ะ ไปป้าดา
ไปแล้วไปปะดาปะดา
ดาดา ไปเถอะไป
วิ่ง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 รถเราขึ้นรถ
มามามา อ่ะขึ้นรถขึ้นรถ มา
ขึ้นรถเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดาวิ่งตามเดี๋ยวแม่ดาวิ่งตาม
เออไปไปไป
บอกนั่นโอ้จะไปกับแม่ดา
โอ้ยถ้าจะไปจริงกับใครก็ไปนะ
เออ
ไป
ไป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 
โอ้ย
โอ้ย
คุณนายเอ้ย
โอ้ย
โอเค ไป
ออกกำลังกายแล้วออกกำลังกายแล้ว
ประตูยังไม่เปิดเลย
เร็วประตูก็ยังไม่เปิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงมาแล้ว
เร็ว เร็ว
เปิดประตูตรงไหนอ่ะ
โอ้เร็ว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 
เปิดประตูไม่ได้
โอ้ ยโอ้ยไปแล้ว
โอ้
เออ
โอ้
โอ้ยหนูเข้าได้แล้ว
แล้วประตูอยู่ไอ้ที่เปิดประตูอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่
อืมอ่าประตูเปิดประตูแล้วเปิดประตู
เอาเปิดประตู ลุง ไป
อ่ะมีน้อยช่วยมีน้อยช่วย
อ้าว อ้าวกุญแจ
เฮ้ย
โอ้โหมีน้อยช่วยแล้ว
หาย
เอา
ดูดูมีน้อยช่วยแล้วมี
งานเข้าแล้ว
งานเข้าแล้วกุญแจหายแล้ว
น้อย
โอ้ผู้ช่วยของเรา
มีน้อยบอกว่าไม่ทันใจป้าดาป้าดาเปิด
โอ้
เออประดันไม่ทันใจ
ประตูไม่
ผู้ช่วยของเรา
สวัสดี
เอาไว้ตรงนั้นแหละลูก
นี่นี่เปิดตรงนี้ลูกเปิดตรงนี้ลูก
ไว้ตรงนั้นแหละ
เออไม่เป็นไรเขาเก็บให้เป็นที่
โอ้ย ชุดแล้วนะจะเปื้อนนะ
นี่ระวังชุดเปื้อนลูกระวังชุดเปื้อนนะ
ไม่เหมือนตอนเย็นนะลูก ไม่เหมือนตอนเย็นนะ
อ้าวเปิดประต
ตอนเย็นเล่นได้
ู
เปิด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 
เฮ้ยได้ไหมได้ไหม
อ้าวเปิดเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
เปิดเปิด
เออ เปิดไปทาง
โอ้โห
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี้ลูกเปิดไปทางนี้ เปิดไปทางนี้
โอ้ยเออเกะกะรถเรา
เออ
โอ้โหโอ้โห
ติดรถแน่ติดรถแน่พี่น้อง
โอ้โห โอ้โห
โอ้นี่ถ้ารถมาเราก็จะวิ่งกันแบบอุตลุดอีกนะตอนนี้
ใช่
อืม
อ่ะ โอเคพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
ดูฮะแผนกมาช่วยฮะ แผนกมาช่วย
โอเค อ่ะไป
สองนาทีรถมา
โอ้โห
ไปกัน ไป
อืม
อ่ะเก็บไปปะดาเก็บให้เสร็จแล้วก็ไปไป
เอาเร็ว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 ไปไป
เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันก่อน
เปิดอีกประตู
มา
ไปเบ๊ะไปเบ๊ะ
นึงแล้ว
ไปไปไป
ไปไปทางนี้ไปทางนี้
ไปทางไหนไปทางไหน
ไปทางนี้
ไป
ไปทางนี้เร็วเร็ว
ไอ้ลุงเสือเรียกลุงเสือด้วยไป
ให้ลุงไปด้วยไหม
มา
ให้ลุงไปส่งด้วยไหม
เออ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 
อืมไป
สวัสดีครับ
เดี๋ยวลุงเสือก็ได้วิ่งอุ้มแม่วันนี้
ชมเสือ
อย่าวิ่งนะ มันลื่นนะ มันลื่นนะ
บรรยากาศยามเช้าจากวัง
มันลื่นเด้อมันลื่น มันลื่น มันลื่น
ระวังลื่นนะลูก
อืม
ว่าสกลนครนะครับผม
ไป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 เอา
จับมือ
โอ้โห
โอ
จับมือ
โอ้โหกลัว
้ย
โอ้ย
กลัวหายอีกพี่น้อง
ช่วงแรกช่วงแรก
โอ้โ
อืม
ช่วงโปรโมชั่น
ห ถ้าหายโปรโมชั่นก็ตัวใครตัว
อ่ะโปรโมชั่นด้วย
เออตัวใครตัวมัน
มัน
เออ
นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะฮะจับมือกันแบบนี้นะครับผม
เออ แรก ๆ จะจับมือใช่ไหม
โอ
อ่าช่วงให้
ยพี่
โอ้
ม่ช่วง
น้อง
โหย
ไป
ยังเฮออยู่
เหมือนอะไรนะ
ระวังระวังหลานลื่นเด้อ
อ่า
จับไปแล้วจับแน่นแล้ว
ห หมาเฮายังอ้ายหมา
เออ
อ่า
เฮาคนงาม
เออ
นาน ๆไปหมาเห่าอะไรมันเห่ามันเห็นผีมั้ง
เออ เอา
ละผ้าละผ้าละผ้าเจ็ดสี
ห้ามมาแซว ห้ามแซวลุงหนูนะ
เออ
เขาคิดว่าแซวลุงเขาไงเขาไม่ให้พูดนะเนี่ย
โอ
เออ เออ เออ
้
อ่า
เออ
ห้ามพูดว่าลุงเขานะ
เออ ทางนี้ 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 ทางนี้
เขารอเปิดประตูหรือเปล่า
เอาไม่ต้องรอแล้วไม่ต้องรอแล้วไป
ไม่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 อย่าไปรอเดี๋ยวรถจะมารถจะมา
อะเอาผ้าเจ็ดสีกับหนูอะกับป้าดาน่ะแล้ว
เดี๋ยวต้องรีบไปแล้ว รถจะมาแล้วรถนักเรียนจะมา
มิ้นแบบผ้าเจ็ดสีก่อน เอามาเอามา
ไม่ไม่ไม่อย่าให้เขาไปมันลื่นมันลื่น
เอามาด้า มา โอเคไป
โอ้มีบุญก็ตาม
ขอบคุณค่ะ ป่ามีบุญก็จะไปส่งไป
มีบุญก็ตาม
ไป วันนี้นะชุดอลวนนะทุกคน <laughs> เพราะว่าอะไรก็ไม่ทันนะทุกคนเออโอ้
เกือบลื่น
โอ้โห
เล่นสเก็ตแล้วเหรอ
โอ้โห
ดีนะไม่เดินเร็วน่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหไม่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 ได้เดินเร็วเลยเมื่อกี้
เออนั่นแหละหมายถึงว่าดีนะที่ไม่ได้เดินเร็วถ้าเดินแบบเร็วๆตอนที่แบบ
เออมันจะแบบนั้นแหละ มันลื่น
สมมติว่าเป็นจังหวะที่ไอ้พามินน้อยวิ่งมาขึ้นรถอะเมื่อกี้เรียบร้อยเลยนะ
โอ้โหเป็นน้อย โอ้โห FC เอ้ย
ไม่มียิ้มเลย
ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง
ต้องค่อยๆย่อง
คอยโอ้แต่มันลื่นจริง ๆ นะ
มันลื่นมันลื่นมันลื่น
โหมันลื่นเลยนะมิน
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเมื่อกี้อะตกใจมากเลยเมื่อกี้
โอ้โห
จริงเมื่อกี้แอนแบบโอ้ย
โอ้ เซรามูน
อ่า เรียกขวัญให้แน่พี่น้อยเรียกขวัญไปแอนหน่อยเร็ว
ดูดูดู
เรียกขวัญให้ไปแอนหน่อย
ระวังลื่นหนูอย่าเพิ่งปล่อยมือสิ
ไม่ อันนี้เดินจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วพี่น้องเลย
อ่าประตูยังปิดอยู่ยังไม่เปิดให้เลย
อ่ะอ่ะป้าดาเปิดประตูเลย
อ้าวไปเรียนยังไง้เนี่ย
เดี๋ยวโอ
แม่ดายังไปเปิดประตู
ผู้ช่วยมาเปิดประตูแล้ว สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ
โอ้ยนั่งดีๆ ลูก
เฮ้ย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 
อ่านั่งดีๆลูกนั่ง
เฮ้ยนั่งดีๆนั่งดีๆเฮ้ย
เอไอตกใจ
เฮ้ยไอตกใจ
โอ้
โอ้ย
ยใส่โทรศัพท์แล้วเนี่ย ดัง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 
คุณวองเควายสวัสดีครับผม พี่นัทวันสวัสดีครับ เบ๊ะจ๋าเอาเรียกลุงเสือดิ
เออลบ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 เปิดตู้เปิดตู้
หลบหน่อยให้เขาเปิดประตูเสร็จก่อน
โอ้โห ย
ต้องหันมาทางนี้นี่ต้องหันทางนี้มันจะได้ยิน
เช้านี้สุดอลวน
เช้านี้สุดชุลมุน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เอาเอาเอา
เอา เอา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 
มินน้อยจ้
โอ้ย
เอาเอา
า
อ๋อไม่จับไม่จับไม่จับ
ไม่ได้ มันเปื้อน
จับมันเลอะ มันหนักนะลูก พอแล้ว
อืม
เออเออด้านนั้นได้เอา
โอ
ลุงเชื้อ
้
อ่ะเรียกป้าแอนยังเรียกป้าแอนยัง เรียกป้าแอนยังโอ้อยากได้ยินอ่ะ อยากได้ยินจังเลย
เรามาเข้าสู่ช่องดาวตรงนี้นะคะตอนนี้เปิดประตูแล้วนะคะ
โอ้ต้องหันลำโพงมาทางนี้ โอ
โอ้
้
เสียงชัดมากเสียงดีมาก
ได้ยินชัดเจนมากเลย
ไม่เขาจะหันลำโพงไปทางนี้
สวัสดีค่ะ
อืม
อ่ะเรียกป้าดานี่เรียกป้าดา
เรียกเรียกเวลาสิลูก
อ่ะต้องหันลำโพงก่อนต้องหันลำโพงก่อนต้องหันลำโพง
อ๋อต้องหันลำโพงไปหาโอ้
โอ
ก่อน้ เออเออเออ
จ้า
โอ้
ไหนรถมายังรถมาหรือยัง
ย
เมื่อคืนฝนตก
เออเดี๋ยวมันเปื้อนเดี๋ยวมันเปื้อน
ตอนไหนเนี่ย เราหลับไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้ตอนดึกๆอ่ะ
ส่วนตัวเสร็จยังครับ ปวดฉี่ปวดอื้อไหมคะ
เออดีแล้ว
โอ้อย่าให้
เออ
ล่ะ
วิ่ง
ปวด
ดีแล้วล่ะ
อย่าให้วิ่งด่วนนะ
รองเท้าเปียกแล้วลูก โอ้ยท่าทางเพิ่น
เอ๊ะเสียงเหมือนเสียงรถจังเลยเหมือนเสียงรถจังเลย
ใช่รถน้องมินน้อยหรือเปล่าเนาะ
อืมอันน่าจะเป็นรถโดยสารที่ไปส่งพี่ๆเขา
โอ
และทีนี้แล้วก็รถตู้ก็จะตามมาติดๆ
้ โอ้เสียงเนี่ยเข้าใจฟังเสียงแล้วเนี่ย
ใช่ เห็นไหมน่ะ
โอ
รถโดยสารที่ไปส่งพี่ๆทุกวัน
้โอ้ ถูกเลยถูกเลย
แล้วต่อต่อไปอีกคันก็คือรถตู้ของมินน้อย
เออ
ดู
ต่อไป
เอาวินาทีฉุกเฉินตลอด
อ่านะคะ
เออวินาทีฉุกเฉินบายบาย ตั้งใจเรียนนะลูก เป็นเด็กดีนะคะ
อืม อืม ไม่งอแง ไม่งอแง
อืมไป
อ่ะ
เราก็ส่งลูกหลานเสร็จแล้วเราก็
อ่ะ อ่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากดูไลฟ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปเลย
วันนี้มันคนละวนตั้งแต่เช้าเลยนะ อ่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะโอเคอืมไม่เป็นไรไปเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
มาพี่น้อง.